สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ เจอกันอีกแล้ววันนี้ เจอกันกับ Suoer นะครับ 1200 VA ตัวนี้ก็ใช้กันเยอะนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่ค่อยได้มีส่งซ่อมสักเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะดูอาจารย์วันทูดีเขาซ่อมกันนะครับ หลายตัวเลย แต่ว่าลูกค้าไม่ค่อยได้ส่งมาหาผมนะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีที่ ได้ซ่อมตัวสีขาวนะครับ 1200 VA ตัวนี้ลูกค้าแจ้งว่า ขึ้นโค้ด E01 นะครับ โค้ด E01 เนี่ย มันก็จะฟ้องว่าไม่มีไฟ AC เข้านะครับ ก็เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับ ไฟ AC เสียบปลั๊กไว้แล้วนะครับ เสียบเข้าไป ผมไม่ได้ให้ดูหน้าจอนะครับ ไม่มีไฟติด ผมคาดว่าน่าจะมี MOSFET ช็อตแล้วก็ ฟิวส์ขาดนะครับ แต่ว่าเครื่องยังเปิดติดนะครับ เครื่องเปิดติดนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาลื้อดูกันเลยว่า จะมีอะไรเสียหายบ้างภายในนะครับ ตัวด้านนอกก็ค่อนข้างที่จะสกปรกนิดนึง แต่ว่าไม่เป็นไร มาสกปรกแค่ไหนเดี๋ยวกลับไปสะอาดแน่นอน เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับ ครับผมก็เปิดฝาออกมานะครับ ผมก็คิดว่ายังไงยังไงนะครับฟิวส์ก็ต้องขาด ฟิวส์จะอยู่ใต้ปลั๊กนี้นะครับ ผม เช็คแล้วฟิวส์ไม่ขาดนะครับ ส่วน MOSFET อยู่ฝั่งนี้นะครับ 4ตัวใหญ่ๆ ตรวจสอบแล้วตรวจเช็คแล้ว MOSFET ก็ไม่ช็อตนะครับ ไม่มีส่วนไหนช็อตเลยฟิวส์ไม่ขาดไม่มี MOSFET ก็ไม่ช็อตนะครับ แต่ว่าฝุ่นเยอะมากๆเลย นะครับ ฝุ่นเยอะมาก ฝุ่นเยอะมากเลย นะครับ คราวนี้เดี๋ยวผมจะเปิด เครื่องให้ดูนะครับ ว่ามันติดโค้ด E01 จริงนะครับ voltage เป็น0โวลต์นะครับ โค้ด E01 AC ไม่มีโวลต์นะครับ ก็อาการนี้ ไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโดยส่วนใหญ่เนี่ยถ้า ขึ้น E01 เนี่ยมันก็จะไม่มีไฟ AC เข้าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ก็จะรู้ๆอยู่ว่า E01 ไม่มีไฟ AC เข้านะครับ แต่คราวนี้เรา คิดว่าฟิวส์ขาด MOSFET ช็อต แต่คราวนี้มันไม่เป็นไปตามนั้นนะครับ ฟิวส์ก็ไม่ขาด MOSFET ก็ไม่ช็อตนะครับ ก็คงจะต้องถอดบอร์ดออกมา แล้วก็เดี๋ยวจะต้องตรวจเช็ค ในส่วนลายของ AC ที่จะเข้าไปตรวจสอบ แรงดัน AC ก่อนที่จะเข้าตัว MCU นะครับ มันก็อาจจะมี R หรือ อุปกรณ์นะครับ Opto นะครับ ในส่วนนี้ MOSFET ไม่ช็อตแน่นอนอยู่แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดู ส่วนอื่นๆ เดี๋ยวต้องไล่ตามลายไปนะครับ ว่าลาย ที่เข้าจาก AC ปลั๊กเข้าไปเนี่ย แล้วมันเข้าไปถึงไหนนะครับ ก่อนที่จะไปตรวจสอบแรงดันที่ตัว MCU นะครับ ก็โอเค ก็เดี๋ยวผมทำการถอดบอร์ดนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องทำความสะอาดก่อนนะครับ เพราะว่าฝุ่นเยอะมาก เดี๋ยวมาดูกันครับว่าตัวนี้มันจะเสียตรงจุดไหนนะครับ ฟิวส์ไม่ขาด MOSFET ไม่ช็อต แต่ไม่มีไฟ AC เข้า เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ใช่ว่า คลิป ประมาณว่าอ้าวยังไม่ได้ถอดแล้วมาบอกว่าเสร็จแล้ว จริงๆแล้วผมถอดบอร์ดออกมาแล้วนะครับ ถอดบอร์ดออกมาตรวจเช็ค เยอะมากนะครับ ตรวจเช็คภายในนี้นะครับ ยังไงดี ตรงบริเวณจุดนี้นะครับ บริเวณจุดนี้ ทั้งหมดเลยนะครับ อุปกรณ์บริเวณนี้ คือตอนนี้มันประกอบไปแล้วนะครับ ก็คือทำไมต้องประกอบ เพราะว่าไอตัวช็อกเก็ตเนี่ยมันต้องเสียบกับตัว body นะครับ ถ้าไม่ประกอบลงไปเนี่ย มันไม่สามารถที่จะ test ได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่ผม จะ test ซ่อมเสร็จ ยังไม่เสร็จ test เสร็จซ่อมเสร็จไม่เสร็จไม่รู้นะครับ ตอนซ่อมเนี่ยผมก็พยายามถอดเข้าถอดออกประกอบเข้าประกอบออกนะครับ เพราะว่ามันจะต้องเสียบช็อกเก็ตหน้าจอด้วย นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลย ดูเหมือนว่ายังไม่ได้ถอดอะไรจริง ๆ แล้วถอดออกหมดแล้วนะครับ แต่ว่าเวลาจะ test เนี่ยมันต้องประกอบเข้าที่เดิมไอ้ตรงเนี้ยพัดลมเนี่ยก็ต้องถอดออกนะครับ เพื่อจะถอดน็อตอีก2ตัวนี้นะครับมันถอดไม่ได้มันติดนะครับ เห็นไหมครับ มันติดต้องถอดพัดลมออกหมดเลย ถอดเกลี้ยงเลยนะครับ ก็เป็นนั้นว่าถอดออกมาแล้วนะครับ ผมตรวจเช็ค ก็จะมี อุปกรณ์เสียอยู่ตัวหนึ่งบริเวณจุดนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ เขาเรียกว่าตัว opto นะครับ PC 817นะครับ ตัวนี้ตัวสีขาวนะครับ เสียหนึ่งตัวแต่ว่า ผมก็หาตัวเสียไม่เจอสักทีนะครับ สรุปสุดท้ายมันก็จบที่ตัว opto ตัวนี้นะครับ และพอใส่ตัว opto เข้าไป ก็ไฟ 220 โวลต์เข้ามานะครับ ที่หน้าจอโค้ด E01 ก็ เป็นปกตินะครับ ไม่ขึ้นโค้ดแล้วนะครับ ขึ้น E00 แล้ว ก็คือปกติ E01 หายไปนะครับ มีโวลต์ ไฟบ้านเข้ามา 220 โวลต์นะครับ ก็เป็นปกติ แต่ว่าพอผมเริ่ม run นะครับ ให้มัน run ปุ๊บ มันจะมีเสียงหม้อแปลงคางนะครับ แก๊ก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 นะครับ เสียงหม้อแปลงคางนะครับ คางดังเลย ผมก็ run ได้อยู่ประมาณแป๊บหนึ่งนะครับ มาจับ sink ในฝั่ง converter ร้อนจี๋เลยนะครับ ดีนะครับที่ว่ามันยังไม่ช็อต ก็จะบอกลูกค้าก็ดีนะครับที่ ไฟ AC มันไม่เข้า opto มันเสียก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่า opto มันไม่เสียเนี่ย ลูกค้าอาจจะ run ก็ได้นะครับ run แล้ววัตต์ที่หน้าจอมันขึ้นด้วยนะครับ แต่ว่าหม้อแปลงมันดังมันคาง แล้วก็ฝั่ง DC เนี่ยร้อนร้อนมากเลยนะครับ ถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับ ถ้า opto ไม่พังเนี่ย ลูกค้าอาจจะ run เลยก็ได้นะครับ run ต่อไปฝั่ง converter จะช็อตหมดทั้งแถวเลยนะครับ จะช็อตหมดทั้งแถวเลย แต่ว่าก็โชคดีไปนะครับ ที่ opto มันพังก่อนไม่งั้น ฝั่งนี้จะพังทั้งแถวนะครับ แล้ว มีอะไรที่ทำให้หม้อแปลงมันคาง แล้วก็ฝั่ง converter ช็อต ร้อนเกือบจะช็อตได้นะครับ ร้อนจี๋เลย ก็จะมีฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็น MOSFET ฝั่ง AC ไม่ได้ช็อตนะครับ ไม่มีตัวไหนช็อต อันนี้มีไดโอดนะครับ ทั้งหมด 4 ตัวบริเวณตรงนี้นะครับ ก็เป็นสาเหตุจากไดโอดตัวนี้นะครับช็อตอยู่ ไดโอดช็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับ มันก็เป็นสาเหตุที่ไฟ high volt เข้ามาแล้วส่วนนี้แล้วไฟ high volt เนี่ย มันทำงานไม่สมบูรณ์นะครับ ก็คือมันมีตัวช็อตอยู่ มันก็เลยย้อนกลับไป ทำปฏิกิริยาที่หม้อแปลงนะครับ หม้อแปลงก็เลยมีเสียงดัง แล้วก็ย้อนกลับไปที่ตัว MOSFET นะครับ เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนตัว ไดโอดตัวนี้ 1 ตัวนะครับ แล้วก็ตัว opto 1ตัว นี่นะครับ ไดโอด1ตัวนะครับ แล้วก็ opto 1ตัว ถามว่าใช้เวลานานไหมก็ ใช้เวลานานนะครับ นานเลยทีเดียว ก็ ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับ ผมหาสาเหตุ ว่าทำไมไฟ AC ไม่เข้าก็ตรวจเช็ค จริงๆแล้วอุปกรณ์ภายในนี้มันเยอะมากนะครับ ตัว R ตัว C ตัวเก็บบรรจุอะไรก็แล้วแต่ นะครับทรานซิสเตอร์ อยู่ในนี้เยอะนะครับ ต้องตรวจเช็คเยอะเลย แต่ว่า ก็ยังหาไม่เจอสักทีนะครับ สรุปผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนตัว opto นะครับ เปลี่ยนตัว opto ก็สามารถที่จะ มีไฟ AC เข้านะครับ อย่างที่บอกก็คือพอเข้าแล้ว run แล้วก็ทำให้ หม้อแปลงค้างนะครับ ก็มาดูที่ไดโอดช็อตนะครับ โอเค ก็ ซ่อมไปประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนของตัวบอร์ดนะครับ ก็ทำความสะอาดเลย ถอดออกมาแล้วทำความสะอาดเลยนะครับ ที่แรกฝุ่นจะเยอะมาก ตอนนี้สะอาดเรียบกริบเลยนะครับ เหมือนใหม่ ตัวพัดลมก็เช่นเดียวกันนะครับ ฝุ่นท่วมเลย แทบไม่หมุน อันนี้ก็ทำความสะอาดให้ได้พอสมควรนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ โอเค ก็เดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับ มาลองกันเลยว่า มันสามารถที่จะ ทำงานได้หรือยัง หลังจากที่ ซ่อมเปลี่ยนอะไหล่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาลองกันเลยนะครับ ผมจะ ลองสัก 500 วัตต์แล้วกันนะครับ ลองสัก 500 วัตต์ก็ปรับที่ 42 โวลต์ 15 แอมป์นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เปิดเครื่องเลยนะครับ ดูที่ว่าหน้าจอเนี่ย ไฟ 220 โวลต์มาแล้ว อ้าว ยังไม่ได้เสียบสาย ไฟ 220 โวลต์มาแล้วนะครับ ไม่ติดโค้ดนะครับ ตอนนี้เริ่มรันนะครับ พัดลมทำงานแล้ว เดี๋ยวดูใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอรันปุ๊บพัดลมจะทำงานที่ 100 วัตต์นะครับ พัดลมทำงานแล้ว นะครับ ดูวัตต์ 432 นะครับ เดี๋ยวจะรัน สัก 500 วัตต์นะครับ 512 มันก็จะตัดไปตัดมา มองไม่ทันนะครับ ตัดไปแล้ว power supply ผมตัดนะครับ โอเคก็เป็นอันว่า สามารถรันได้แล้วนะครับ ก็ คงไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ก็เดี๋ยวปิดฝานะครับทำความสะอาดตัวเครื่องภายนอก เพราะว่า ตัวเครื่องภายนอกสกปรก เหมือนกันนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ น่าจะปิดงานให้ลูกค้าได้นะครับ ก็ปิด งานแบบยังไม่ได้ปิดฝานี่เลยนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วก็เหลือปิดฝาอย่างเดียว ก็จบงานปิดงานให้ลูกค้า ยังไงก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ที่ไว้วางใจ ให้ช่างบ้านๆอย่างผมได้ ซ่อมงานของท่านนะครับ ยังไงเพื่อนๆที่ชมคลิปนี้จนจบก็ขอบคุณด้วยนะครับ และก็ฝากกดติดตามในช่องของผมไว้ จะได้เอาไว้ดูงานซ่อมกันตัวต่อไปนะครับ ว่าจะมาซ่อมกันตัวไหนอีก จริงๆมีลูกค้าส่งเครื่องแบบนี้มาอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนั้นอาการไม่รันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ คลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันคลิปใหม่ คลิปนี้ ไป แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีนะครับ